โทรมาถามข่าวเป็นแนวใดจังซั่นจังซี้กันโทรมาตู้จานยังน้อยใจ ตู้จานเด้ย
ก็บ่น้อยดอ
เออตัวนั้นน่ะมันบ่อันนั้นดอกอันนั้นเฮาน่ะ
ก
ตู้จานอันนั้นไหน
ข่อยยังว่า
ระวังแม่ป้าน้อยใจได้ตู้จานเด้ย
เราเองเราก็ยังเว้าคือกันมื้อวานนี่นะยังว่า จักข่อยเฮ็ดผู้ใดแล้วว่าข่อย ก็มีอายุแก่อายุหลายมีแต่เจ้าคนเดียวเด้อล่ะว่า
แล้วบอกว่านี่บ่
เออ ว่าอยู่ดอก
มีผู้เดียวนี่
อือ
คอยเอาผ่าน
เออ
ข่อยบ่เคยจักเทื่อเราว่ายี่สิบสามสิบปีแล้วมี
มานี่ อืม บ่เคยเอาแต่ไปเว้านี่ก็หมู่เว้าให้เนาะอายุหลายไปสามสิบยายายาโลดเนี่ย
อืม
อ่า
เออผู้นี้น่ะมันจะเป็นไงเว้าเองได้นี่ได
เราลงไปเองเราอีกก็
ตัวเอง
ไปโทรใช่ละเห็นอันชื่อกัน
เบิ่งติ ก็ก็เราก็ถามอยู่ไรเราก็ว่าอายุเจ้าเท่าใดห้าสิบหกข้อยก็บอกแต่มื้อแรก
บุญโฮม
เออ
เออ บัดนั้นเราลงไปซื่ออ้าวเราว่าข้อยจักมันเป็นแบบใดเนาะ
<laughs>
ข้อยก็หัวขวัญเพิ่นติ
ไปนี่ก็บ่ได้ว่า บ่ได้แม่นว่าลงไปเอาเราได
เออ เออ
ไปเบิ่งก่อนเนาะทมิต
แล้วมี มีคนบ้านเราหั่นนั่งรถนำกันแล้วเจ้าสิไปไสไปหาผู้นั้นผู้นั้นโทรใส่นี่นี่นี่เออเอื้อยนั่นนี่เขา
โอ้
บัดที่ลงรถอัน
ว่า มันบ่คิดว่าสิได้อิหยังกัน
เราก็เอาเบอร์โทรเราให้รถ
อืม
ถ้าไปแล้วมันบ่เป็น
เดี๋ยวข้อยสิไปเสียใจหยังเด้ข้อยยังว่าลูกเอ้ยอายุ
หยังแล้วมาค่อยสิให้ผัวค่อยไปเอาเดี๋ยวนี้ผัวค่อยไป
อันเมียเราสิบสามสิบสี่ปีมีแต่อายุน้อยเห็นบ่ข้อยว่ามีแต่ข้อยคนเดียวแหละอายุหลาย
หางัว เราว่ะ บัดนี้เขาก็ไปส่งให้เฮาเทือนเรานี่
อืม
หมอรถนั่น
เออแม่น
อืม
มันเอารถจักรไปไปมันว่าเขาสิไปส่ง ไปแล้วก็เพิ่นออกไปลัดอยู่
เราเองเราก็ยังว่าโอ้
หนทางเพิ่นให้ได้ได้เราแหละนั่น
หรือว่ามันเป็นมิงเป็นแน่นบ่เราว่าข้อยเราว่า
มาแล้วเพิ่นก็อยู่สองคนดอกมื้อนั้นหมู่เพิ่นมา
อืม
อยู่กับแม่ใหญ่นาง
เลี้ยง เลี้ยงควายอยู่นะหั่น
อืม
เข้าไปแล้วค่อยก็กินข้าวแล้วบ่เพิ่นว่ายังบ่ได้กินเพิ่น เพิ่นก็ไปเฮ็ด กินมาให้ก็กินข้าวแล้วกินข้าวยาแล้วก็ถามเนี่ย เป็นอะไรเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ค่อยเห็นแล้ว เจ้าเอาได้บ่เอาได้เพิ่นว่า เอาได้แล้วก็ จักหน่อยเพิ่นก็ถามคืนมาอีกเจ้าได้เอาข่อยได้บ่เอาได้ อืมเอาได้แล้ว ได้ เอาข่อย มื้ออื่นแล้วข่อยเมื่อได้บ่เฮ้ยก็นี่เนี่ย
เออ
ข่อยเมื่อได้เอ้า อันข่อยได้ฉันเจ้าก็เอาเมื่อนำบ่ได้แล้วเพิ่นว่าเว้ากันซะก่อนคันว่าสิเอาเมื่อ มื้ออื่นแล้วเว้ากันมื้อฮื้อแล้วเมื่อว่าสินะ
อืม
เฮือนเจ้านี่เด้เฮือนข่อยกับป้าเรา
อืม
เออไผสิอยู่ไผบ่อยู่กับป้า
ล็อก ล็อกไว้เนาะ
เออล็อกปักตางปักตูแม่นแล้วก็เมื่อแล้ว เมื่ออยู่นำเจ้าพุ่นแล้ว ว่าชี้เราก็ดีคันเจ้าเมื่อแล้วข่อยสิอยู่ท้าคันว่าโอ้เมื่อแล้วมื้ออื่นข่อยเมื่อบ่ข่อยสิเมื่อ เออเมื่อแล้วข่อยอยู่อ่ะ มานี่ก็เว้ากันแหละมื้ออื่นเช้ามากับพ่อแม่เราก็มาเอ้ยน้องเราก็มา เออชุมป้าชุมลุงเราให้ลูกเราก็มาบัดนี้
อืม
มาแล้วก็ตัวเองก็เว้าแล้วแล้วก็มีเท่านึงอยู่เฮือนใกล้นะ เราก็เว้าแล้วเราแล้วเว้าก่อนเดี๋ยวนี้ข่อยสิขอผ่านพ้าเรา
อืม
อืมแต่ว่ามันถึกเอาเราผิดแล้วยาเราเราก็เว้าไป บ่มีความผิดหรอกเราเว้านี่ก็ถูกต้องอยู่ อืม เราก็ถามตัวเองขึ้นมาอีก เดือนไหนเราอาจจะมา ปัวแปลง ลูกกันบ่ยากบ่ช้ามันหาขึ้นมาหาได้ก็ว่าเดือนสิบสองนี่แล้วว่ะ เป็นหยังเราอ่ะที่นี่นั่นคอยนั่นขาดคนใช่ที่ให้คนจำ อยู่ในเฮือนคอยนั่นคอยอยู่ผู้เดียวคอย
อืม อืม
แต่คอยเสียเมื่อก่อนได้บ่ได้เราอ่ะเออได้แล้วคอยมืออื่นมืออื่นคอยเมื่อว่ะคือว่ามันนี่นะ
อืม
มื้อเช้าแล้วเราก็ข้าเพียงมาชินผ่าเรา กับมา เรื่องอันเฮือนเราก็เราก็สั่งให้ลูกเรามาอัดมาเมี่ยนเบิด ในเฮือนน่ะ
อืม
นี่นั่นนะ
อันนี้ตู้จานเด้
พูดแล้วเราว่าคันทาวาตัดดองนั้น อันพ่อเฒ่าของลูกนั้นอยู่ดีมีแห้งมันเพราะนั่นแหละให้เขามาอยู่ในเฮือน
อืม
แล้วว่าชีนะ ทำไปได้อันแล้วตัวเองนั่น
ตู้จาน
ถ้าเขาบ่
ตู้จานสบายใจได้บัดนี้ว่า
ถ้าเขาบ่มาอยู่เด้เจ้าสิเมื่อบ่บ่เมื่อเราเออบ่เมื่อแล้วค่อยเอา กันว่ายังชีเมื่อเมื่อมามาคือค่อยเว้านำมื้อนั้นแล้วบ่าวของ
โดย
ชามมื้อมาชีมื้อเมื่อแล้วค่อยบ่เอาไดค่อยบ่มีเงินค่ารถ ค่ารถเที่ยวละล้าน เออไปกลับนี่ก็ล้านปลาย
โดย
มันไกลเนาะ
มันไกลเด้บัดนี้
ไกล
อืมขี่รถ ใช้ทาง ขึ้นรถลงรถบัดนี้บ่แม่นว่าสิไปเลยนี่ มันรถ
อืม
รถสามต่อเด้
หลายกระทุกกระทัง รถชามต่อพุ่น
อืม
แต่ชิโน่นี่ไปลงหลักสอง
สามต่อ
ออกแต่หลักสองนี่ไปลงอันหลักแปด
ได้แมงกิโล
อืม
ขึ้นหลักแปดนี่ไปลงอยู่บ้านเรานี่
ไม่กี่โตขายบ่
อืม
มาขายก่อนเด้อ
ต้องขายของแล้ว สี่สิบ สี่สิบตัว
ในนั่นนะก็ชีวา
บางที
อันนั้นนะ
ผู้ละเช้านะกิน เช้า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 ไปอิ่มไป
ไปไปมามานี่เว้าเมียนแล้วนี่นะย่านว่า เมื่อฮอด พอเดือนมันบอกชิบเก้ามือชิบมือโอ้ยค่อยขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดเรือนเลย มันคอยให้เมื่อรถอันนี้นะ
อืม
พอจะเอาเงินแต่ค่ารถเอาเมื่อรถบ่ให้มาอีก
อืม
คันไว้จะนั่นนั่นคอยเว้าแล้วอันนี้ ถือว่าไปแล้วก็เป็นเจ็บเป็นโชบ่ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นบ่แน่ว่าพอมาก็มาพอเมื่อก็เมื่อหามันบ่มีเด้
อืม
ลบไปลบมาเที่ยวลึง ล้านปลายล้านปลายนี่ บ่เว้าได้แต่ว่ามีฉะนั้น ฮอนล้าน บัดมันขาดมาจากชื่อแป้งนัวก็ยังบ่มี
อืม
เรื่องคนนี่มันสิไปว่าอันนั้นไปซะ บัดมันมีมีหลี
อืม
บัดมันบ่มีเด้บัดนี้เจ้าสิเอามาจะใช้บัดนี้ มันขาดแล้วบัดนี้นะนะก็สิว่า ในรายการแม่นอดทนพยายามคันว่าอยากได้อยากมักหักกันดีคันบ่หักแล้วบ่ให้เยอะย่างลงเฮือนโลดข่อยบอกแจ้งโลดได้กับข่อยนี่
อืม
ข่อยไปใช้คือกันถามทิศอองโลดก็บ่บ่เชื่อนี่เห็นบ่อีนั่นอยู่บ้านพักนี่ ไปแล้วแมลงมาบอกใส่มันว่าไปลุงไปหาผู้สาวว่าไปเลยก็นั่งอยู่นี่นี่
อืม
เจ้าเบิ่งคักแล้วบ่เบิ่งข่อยเบิ่งคักแล้วลูกก็นั่งคือว่านั่นลูกก็สิบสี่ปีเลยได้ลูกมัน
ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้เป็นผู้สาวเป็นสาวเลย
เป็นสาวแล้วผู้สาว
พอจังหวะทิศอ๋องนั้นเอาเป็นลูกเขยข่อยข่อยเนี่ยเป็นพ่อเฒ่าใช่ไหมเอาจีเอาเบอร์ทั้งสองนี่วะเอาเอาเอาแล้วบัดนี้ บัดมาแมลงนี่บ่หลับเครื่องข่อยนี่
โอ้
เครื่องอันชีนี่ชาติชีมอนชีเชื่อชีแพร่ชีนี่ ข่อยว่าสิชื่อแพร่นี่ มาให้ยัดอยู่ในเฮือนข่อยนี่ยังบ่หับ
และ และยัดเฮ็ดฮีตเนาะ
ยัดก็ว่ายัดบ่เป็น เอาคันว่าเจ้าบ่เป็นนั่นก็ ข่อยสิให้ลูกหลานข่อยช้อยว่าซั่นนะ
บ่มีปลายพอดีบ่หันจักพัน
สินะ
อืมเลือกแต่ที่ไหนครับ
ฮะ
เลือกแต่ที่ไหน
ใส่ของมันหน่อย
อยากกินก็ได้
พูดชงชงค่อยพูด
ทุ่มเลือกอีแลกระเป๋าอยู่เป็น
ทุ่งค่อยนุ่งไป มื้อนั้นแล้วลงใส่บาตรนะทุ่ง นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เออเออตัวนี้แหละในถุงมันหันเห็นบ่งุ้มไปเบิ่ง เห็นบ่กระเป๋าข่อยในถุง
บ่เห็นเลย
บ่ได้ยิน อันนั้นตู้
อย่างชั้นนะ
ตู้จานแฮงเว้าคักหมดเลยเนาะ
ก็ค่อยสิว่านี่นะ อืม
อิหยังก็ได้
ไปอีกบัดนี้ค่อยขึ้นไปเชโปนนี่ไปผู้เดียวบัดนี้
อืม
ไปแล้วก็มีชาวผู้ไทยผู้หนึ่งจากบ้านยังค่อยก็บ่ฮู้ ลืมซะฮู้อยู่มือไปนั่น
ยังบัดบัดนี่จังเป็นอีหยังบาดนี้
จังว่า
บัดตกเลย
เออ
จังว่าไปฮอดแล้วก็ เว้าตกลงกันเบิดแล้วนั่นก็ดี
อืม
ชาวผู้ไทยอันนั้นก็ดี
อืมอืมอืม
อืม เล่านั่นชาวผู้ไทยผู้นั้นนั่น ชาวแก่บ่ทันได้ผัวจักเทื่อ
อืม
เอออยู่บ้านนั่น แล้วน้องก็เอาแล้ว
บัดนั้นเอามาตืมอีกเด้อ
อืมอืมอืม
มันจะตืมนะ
หลายไปได้นั่นน่ะ
เอาไป
อัน ว่าไปว่ามาแล้วบัดนี้ ให้ทอดเบิดตะกี้เราทอดเครื่องขา
อืม
สิบห้าล้านแล้วแล้วนะหันเบิด เออ บัดนี้ล่ะให้ทอดเบิดอันสามสิบล้าน
อืม
คอยก็ย่าแล้วบัดนี้บ่บ่เอาเอาบ่ได้ว่ะเรียกกระดออะไรก็ดี
หาพุทธอีกก็ได้
อืม
ไปหากุดมาเติม
อืม
ขาดเบิดอ่ะเนี่ย
เบิ่งได้อันนี้มันบัตรข่อยยังอันเดียวหั่นนะ
โอ้ตืมพี่ดึกอันจ้ะ
เอาจำนวนมันเบิดเลยบัตรตัวนี้เนาะตัวนี้ถึงวันช้ำ
อีหยังอัน
ใบยังซั่น
บัตร ใบเสียเงิน
ใบปีรถที่บ่
บัตรปีรถ
เอาขี่รถลงไปที่นี่แล้วอันนี้นะ
ปีรถเพิ่นลงเมื่อหั่นแหละ
เออ
อืม
ใบปีรถ
แปลงคนส่งและ ทางบก จำกัด สถาน
เฮ้ยบ่กำไพ
สถานีรถ โดยสาร เชนูแข็งสวรรณเขต อืมมีเบอร์โทรเขานี่พี่รถโดยสาร อย่าแล้วปัดทำมือขนาดนี้เด้ค่อยค่อยชื่อเลย มีรถนี่
เย้ยเขาก็เบิ่งวันที่คือกันเจ้าก็สิมา
บ่ได้ดอกตัวจานเด้ย
สิมาหัวดีเด้
<laughs>
เอ้ เขาแฮงเบิ่งวันที่เบิ่งเดือนนี่สิว่าว่า
อืม
เจ้าสิไป
จังว่าไปนะ โทรใช่เพิ่นแล้วกัน ค่อยลงไปนี่คันค่อยว่าค่อยเบิ่งว่าเป็นตา อันนั้นแหละค่อยเอาเลยได้เอาเลยก็เอา เออคันว่าว่าในนั้นค่อยสิไป คันว่ามาเบิ่งไปให้เจ้าเบิ่งแหละเจ้าบ่มักแหละบ่เอาแหละ ให้เจ้าเสียค่าชิ้นเปลืองให้ค่อยได้ เออ จังว่าลงไปแล้วก็นั่งเว้ากันแล้วเออเพิ่น มักโตโตมักเพิ่นแล้วเออตกลงแล้วก็เลยเอากันเลย
เอากันเนาะมานำกัน
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังแน่คันคน
ก็นอนอยู่ในเฮือนเรานะก็คืนนึง
อืม
อืม นอนกับหลานเรา
อืม
เราบ่ให้เขานอนใกล้เราก็ยาตัวเองก็ดี อืมเราก็สิมักแน่บ่แน่หั่นแหละ
<laughs> โยคนหาสิเห็นกันสิอยากใกล้แหล้ว
เออคัน คันว่าเรามักคือผู้อื่นน่ะเราก็ให้เขานอนนำ อืม
แหม คนบ่ทันได้ไปหาจักเทื่อเนาะ
<laughs> เอ้
บัดนี้ก็ตื่นมาเช้าก็มาบัดนี้
เว้ากันก็หลายเทื่อใครบ่เว้าสองเทื่อเทื่อที่สามว่าลงไปเอ้า
เออ
มันก็บ่
มาแล้วก็
นอนโลดบ่ได้แหล้วเนาะแม่ป้าเนาะ
บ่ได้
ลางเทื่อ
อันนี้ยังว่า
นอนแล้วบัด มื้อเช้าโอ้ยบ่เอาดอกเมื่อแล้วบ่ได้แหล้วเนาะ
อันนี้ยังยังเป็นสถานหนึ่งไหน คันอันพวกตะโอ้ยนี่
บ่แนวขวางเลยเนาะ
นอนนำบ่ได้อยู่ในเฮือนนั่นแต่ที่เอาแล้วนี่เมื่อนอนหันก็บ่ได้ได
<laughs> โอ
พวกตะโอ้ย้นี่
แนวขวางได้แนวนั้นเนาะ
เออ
มันก็เอาไปบ่ได้คือกันเด้อ
คันบ่ไปนอนบ่อนอื่นค่อยว่าอันนั้นแล้วเว้ากันกับเมียนั่น ค่อยนำบ่ได้ได้ขาดบ่ได้ได้เฮ้ยเอาบ่ได้ก็บ่ได้ได้นอนในเฮือนบ่ได้ได้ผิดผีเขา ผีเพียงคำคูณแท้ค่อยว่า
อืม
เอาสิไปนอนใช้เนี่ยอันคันว่าค่อยเมื่อนั่นกับเจ้านั่นเอาไปนอนอยู่นาพุ่นน่ะนอนอยู่เทียงไห้มันว่าสิได้เมียผู้นั้นน่ะ
เออ
คันนอนอยู่ไห้ได้บ่ได้กับกับไปนอนเฮือนผู้อื่นได้
เออ เออ
คันนอนในเฮือนบ่ได้ว่าซั่นเอาแล้ว พอเฒ่าน่ะมีขุดอันนึงบ่แม่นขุด
ขุดหยังน่ะตุจาน
อันว่าว่าขุดควาย
ขุดควาย
บ้านนี้แหละไปฆ่าควายควายอันฮีดเขาแหละ
เออๆอ้าว
แล้วมันอยู่ในตับนั่น กับผู้ที่ชำนวยไข่เป็ดน้อยใหญ่นั่นเลื่อมมี มีรูปคนแน่อยู่ในหันรูปคนอยู่ในอันขุดอันนั้น
อื
คอยเบิ่งแล้วเอามาให้คอยเบิ่งนี่คอยรู้จักแล้วอัน
ม
ตัวนั้นนั่น หากคอยบ่เว้า
อืม
เว้าว่าเอาให้คนเบิ่งกับพิษจังซั่นโอ้มันบ่ได้มีพิษ เขาเว้าปากเขาแล้วอยู่หน้าพุ่นก็มีอีกอันหนึ่งหน่วยชะมกพร้าวอันนั้น
มันมันเป็นหยังตุจานนั่นน่ะขุดนั่นน่ะ
ชะ เออพังคอยเว้าก่อน
ของของดีบ่ตุ
บ่นะมันบัดสิดีไปอย่างอีกเอาไปเมียนาผมเมียนห่มไม้ผม
อืม
อันนั้นชะมกพร้าวมันมีตีนแบบเคียงนี่
อ้าว
แบบเคียงเขาอันข้างอัน
พูดเข้านี่
โพดเข้าเครื่องหม้อนี่แบบนั้นแหละ
อืม
อืม
ถ้าว่าเขาตีออกนี่ตีตีนมันออกกูดเบิดเลยนี่ ไปเมื่อหน้าปงอีกคือเก่า
อ้าว
ตีนอันนั้นน่ะ ก็สำคัญอยู่แล้วหมอนั่นหมออยู่ห่มห่มไม้พุ่นน่ะ
ตีนคุดอ่ะ
คือว่าแนวนั้น
อืม
หากคอยยังบ่เฮ็ดตัวนั้นน่ะคันคนเฮือนเห็นแล้ว
บาด
คันที่ให้คนเบิ่งนั่น ข้าหมูจ้ำซะก่อนจังจังเบิ่งได้
คันว่าบ่ขาหมูจ้ำเนี่ยเบิ่งบ่ได้
โอ้ บ่ได้ค่อยเพิ่มค่อยยังเบิ่งแล้วบ่มีหยังดอกนั่นแปลว่านิ้วนิ้วทงนิ้วนิ้วตับนะนิ้วตับ
ควาย
ควายนะ
ตับควาย
เออนิ้วตับควาย นิ้วอันนั้นนะ
เอ
มีแต่
เขาว่าขุด
อ
มีแต่อัน นิ้วอยู่ในถุงบีควายนั่นเขารับซื้ออยู่ประเทศไทย
บ่อันนี้อยู่ในตับอันนี้บ่แม่นบ่แม่นอยู่ในทงบีนี่
มันอยู่ในถุงบีรถ นิ้วได้
อืม
นิ้ว
นิ้วบีนิ้วบีอยู่ในในถุงงัว
ตรงควาย
ในในในถุงบีงัวบีควายน่ะ
มันสิเป็นแนวใดลักษณะเอ้า
มันจะเป็นคือในประกอบนี่
อืม
เขาเจ้าหับซื้อ
เท่าใด
คำลายซื้อลายเป็นกิโล
กิโลละเท่าใด
สี่ห้าสี่ห้าห้าหมื่นบาท
เอ้า
ในชุดเพิ่นนั้นตะกี้นั้น
มันหาบ่มีนะ
บ่มีเด้
ตะกี้นั้นพอเฒ่ามาหยามนี่ ที่สิถือมาถือมาแหละคันอยากเบิ่งอย่างอย่างเนี่ยแปลว่าเพิ่นห่อเมียนนะ
อืม
ห่อคุดน่ะเมียนนี่ห่อเมียนอยู่ในในแพนี่นะ
อืมอืมอืม
คันสิไข่น่ะฆ่าหมูแหละก็เอาเลือดเอายางมันเลยสิจ้ำมันคุดนี่นะ
อืม
และเอาเลือดมันมาใช้กระบาลใช้ถ้วยเมียนแล้วก็ไข่แล้วบัดนี้ไข่แล้วก็จ้ำให้มันกินน่ะกินเลือด
อืม
คุดอันนั้นกินเลือดเพิ่นว่า บัดค่อยเพิ่มค่อยพายเบิ่งนั่น มีพี่ชัง อันนิ้ว
ควาย
นิ้วตับควาย เออ ข่อยเบิ่งเบิดแล้วบ่มีหยัง
เออ
ชื่อๆอยู่นี่ข่อยก็ว่าผู้นึงในเรื่องเพิกนั่น
สิแม่นเพิ่นฆ่าควายตอนนั้นแหละเพิ่นเห็นมันแปลกอยู่ใน
เออ
เอออยู่ในตับนั่น
ตับควายแหละเพิ่นว่าขุดควายเนาะ
ตับควาย
อืมว่าขุดควาย
เพิ่นเลยเอามาเฮาสมศึกษาไว้ไว้ว่าของดี
โอ้ย ขุดคอนองา
เออ
ของแนวมันแปลกขุดเนี่ยมันเป็นอะไรคอเนี่ยมันเป็นอะไรนอเนี่ยมันเป็นไหนงาเนี่ยมันเป็นไหน งามันอยู่ในไหนมันอยู่ในช้างงา
อืม
เออ นอเนี่ยมันอยู่ในไหนอยู่ในแฮด เออ
อืม
โนเฮด
ขุดนี่มันอยู่ทุกบ่อนได้ขุดนี่อยู่น้ำงัวน้ำควายน้ำหมูน้ำมามีเบิด
น้ำต้นไม้ต้นตอกเนาะ
เออเออต้นไม้ก็มี
ขุดนี่นะ
เออ
แต่ว่ามันสิอยู่ไสอยู่บ่อนใด
เออนี่ค่อยนี่ก็มีหลายอยู่เรื่องขุดนี่
โอ
บ่แม่นจะขุด
้
คอนองานี่ค่อยมีครบเบิดในเฮือนค่อยนี่
คอได้คออยู่ใช่ตู้จาน
ฮะ
คอ
คอมันก็อยู่ในอัน แปลว่ามันอยู่ในอันอย่างก่อนน้ำแฮน้ำแฮด
โอ้
แฮดนี่มีขุด มีนอมีขอหมอหมอแฮดนี่
ขุดคอนองา
เออ อัน นอนี่มันลุกได้
อ้าว
นอนี่ลุก ขัดตัวมันพันตายลุกแล้ว ชั้นเพิ่นกาหมอตะกี้หมอพานเด้หมอพานไปเพิกกันห่างห่างยิงกัน
นั่งห่าง
เออยิงอันชัดนั่นอยู่ในป่าน่ะสมมุติว่ามีเอือดเนาะ
นางห่างนางห่างยิง
อืม
เขาไปปลุกห่านไม่ได้คนโบราณเลยปลุกห่านอยู่ในเอือดนั่น
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เพื่อว่าจะยิงชัดมากินเอือด
มากินปงดินปงแล้วเนาะ
เออเออเออกินปุ้งนั่นปุ้งก็แม่นเอือดก็แม่นละ
คือบ้านเราเอิ้นดินปง
อืม
บ้านนี้หมอหมอแห้นมานี่ มันเห็ดบลาดได้บัดนี้แปลว่ามือนั่นน่ะมันมันมาเนี่ยมันเดียวเบิ่งแต่ไกลนี่คือคือคือหีบคนตายนี่นะ
เอาแล้ว
ไล่เฉลือกอยู่ไหน มาแล้วมาฮอดปึ๊บแม่นบอกว่าเจ้าบ่หานยิงได้มันหีบคนตาย มาเลยลุงลุงเจ้าขาตายเลยได้นั่นไหนผีโป่งนั่น
อ้าว อ้าว
ผีโป่งน่ะมามาห้องเอาเจ้าห้องเอาขวัญนะลุงลุงเฮ้อว่าฉันเรียบร้อยโลด
เออ
ยกปืนใช้รถปืนที่ปืนเพิงเนาะบ่แม่นปืนคือมือปืนเอากอกอากาปืน เอ็ม สิบหก เชเวงนี่นี่ไหน
เออ
ปืนไปว่าเนื้อยัดมือนั่นปืนเพิงเพิ่นห้องนั่น
อืมอืม
เรามันเฉาแขนนี่ เออมันมีคอชับ ชับมือนี่ชับอันดอกแกบนี่
บึ้มเลยเนาะ
แน่เช่นอัน นอแหละนอบนแทงไผ่น่ะยาบคือกับปึ๊บ บ่แล้วตื่นไปเช้ามากกับ นายท้องข้างหลังแหก
โอ
ชั้นใด้
แห่ตัวบักไง
แล้วไป คือกูมือนี่จักจักจักล้านเจ้าว่าจักแสนอันเป็นเงินบาทเลย
ถ้าได้เนาะ
คันถ้าได้นอนะคุณขอนองานไหน จังชั้นไหน
งานี่งากบนี่ก็ ตู้จันก้อนเคยเห็นบ่ตู้จันก้อน
งากบ
อะไรก็
งากบ
เอาแล้ว
หญ้ากบก็ดีแล้วแห้งดีแห้งดีแล้ว
เออเห็นเห็น งากบมันแบบมัน หักมันบ่ใหญ่นั่นเพราะชำมัน
มีเขาวะ
จักสิชำมันออกในดังนี่
คันเห็นแล้ว คันเห็นแล้วเฮ็ดจังได๋สิเอาได้เอา
อันนี้นะ
มีวิธีเอาอยู่บ่
เอากระมีนั่นแล้ว เอามาโลด
เอาบ่ได้มัน
เอากบบ่ได้บ่
โอ้ยไผสิเอาได้มันเห็นเห็นในโตมันก็ยังบ่แม่นง่ายแล้วกบ งามันนี่งามันนี่น้อยบ่ใหญ่พอดีซ้ำบักพริกสามเดือน
เออ เออแม่แล้วมันมันออกในดังมันออก
ช่างพริกจามเดือน
แดงได้
แดงแล้ว คือกันกับงานี่เด้อ
เจ้าเคยเห็นบ่
ประมาณซ้ำกระด้งครึ่งกระโตมันน่ะน้อยบ่ใหญ่
เอาแล้วกบอันไหน
กบนะ
อืม
อ้าว
แม่นแล้ว
กบไม่ใช่ใหญ่แท้นะ
อยู่ให้กบใหญ่แล้วมันจะมีงะ
เอา ข่อยก็บ่ฮู้คือกันแล้วข่อยก็บ่เคยเห็นเห็นเถอะ
มันบ่แม่น มันบ่แม่นกบคนเฮาใดบ่แม่นกบธรรมชาติใดนั่น
ข่อยเห็นมันมันบ่แม่นกบมันธรรมชาติบ่แม่นกบว่า
บ่แม่นใด
เกิด
เออกบนั่น
ทั่วไปได
คือกันกับเขา
อืม
กบอัจฉริยะ
ใกล้ เจ้าเห็นแล้วบ่เขาใกล้
แต่มันจะอยู่หมองเก้าบ่นั่นน่ะ ไปคือกัน
มันสิอยู่ในเขตแถวเคยไปเคยเที่ยว เคยอยู่
อืมอืม
ต้องเอาอาจารย์ไปเอา
บ่ฮู้คือกันว่าเอาอาจารย์บ่หรือเอาหยังบ่ฮู้ข่อยก็บ่จักคือกัน
น้อยใหญ่นั่นเขาใกล้นี่ชำมักพริก
โอ้
แดง
แดงหูน
อืมแดง
ซ้ำดอกกันแสงอันว่าโซดาเซลอันเล็กน้อยเยื้องดิน
โอ
อืม
อืมมันหากแต่ว่าบ่ยาวประมาณหมู่
้
นี่จากข้อมือปลายเนี่ย
จำโอ้
แดงหูนนะ ซ้ำเทียนไข่นี่นะอันพอแพทย์
อ้าว
เออ
เออ
น้อยรุดหันอีก
เอ
เขาใกล้น้อยรุด
อ
ป้าดถึงว่า
รุดเทียงไกลบ้านนี่ละ มีหมอหนึ่งคนตะโอยคน
เออ
ปีนั้น คอยก็อยู่น้ำเมียผู้ที่สาม เมียเมียผู้คอยเอาบ้านแม่นี่
อืม
มาเนี่ยมันมาบัดคอยไปชิโน่บ่แม่นมันมาไปเห็นมันนั่งอยู่ในกำแพงอันนั้น ผู้เดียวตะโชอยู่ คอยเลยไปควักบามัน ตัวมาใช่เลยเอ้ย พวกมันมากองเพื่อ
อืม
เฮามาขายข้าวไก่ เอา มันเป็นในข้าวไก่เอาในท้องเฮาแล้วอ่ะเบิ้งเต็งเบิ้งเนี่ยมันเอาออกมา สองสองเข่าอยู่ในหัวรู้ได้หัวกันหัวไก่ก็ยังอยู่
อืม
อืม
เอาเนี่ยมันแม่น
แล้ว ตู้จานมาชื่อบ่
อ่ะก็แม่นนั่นแหละเป็นยังบ่แม่น ลองมึงแหละตัวตัวจักกูจักมันก็ดี ข้อยก็พาไปแล้วมันไปฮอดห้านนั้นขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
อืม
บ่เจ้าเคยเห็นบ่เขาไก่ บ่บ่เห็นเจ้าเจ้าลองได้บ่เจ้ารู้จักบ่ในลองอ่ะก็ได้แล้วหมอนั่นขายังลอง
เออ
เอามารู้แล้วมันว่า บ่นี่มันบ่เชื่อกล้วยกล้วยชุกนี่
เออ
มามันเดี่ยงกล้วยชุกเดี่ยง เดี่ยงอะไรเนาะจนมันกล้วยชุกเนาะมันแหลวแห้งแล้วมันมาเนียงมันแห้งแหลวเลยแม่นบ่
อืม
<laughs> จะจะมุนพู้นแล้ว
เออ
เนาะ
มันหลุดเอาอัน เจียมามัน เจียใบหนึ่งมาแม่นบ่
เออ
มามันก็ ถุงมันกล้วยชุกชนิดเนาะ
อืม
เบิ่งมันว่า ขันมัน มันเอาขันแน่ใช่นี่
อืม
มันเชียบเข้าใกล้นะเข้ากันใช้กล้วยชุกน่ะ
อืม
อืม
มันป้าแม่นมันป้าอยู่หลังตู้มันน่ะ ในชิโน่ตลาดชิโน่บ่บ่แม่นตลาดนี้นี่ตลาดก่อนพุ่นเด้ ตลาด
อืม
อยู่ใน
อันหมองครับเพิ่นขายตลาดแรงทุกมื้อนี่บ่
เอาได้พลตำรวจนี่นะพลตำรวจนี่นี่นั่นเออพล
แม่นแม่นหมองเพิ่นขายหมองเพิ่นเฮ็ดตลาดแรงทุกมื้อนี่หลัง
ห้องการตำรวจนี่ ตะกี้นั่น
โดยโดย
ห้องการปวสนี่
เออเออ เออ
อืม
แล้วก็มานั่งล้มกันนี่แหล้ว ตัวเองก็ช่างอัน อันนั้นให้มันช่วยนึงช่างเพอนั่น
อืมอืม
ก็ไปกับคนในบ้านนี่กับบักชัย
แล้วไผชื่ออัน
บ่แม่นว่าไปผู้เดียวได้ไปนะก็ดี
ตู้จานแล้วแล้วตู้จานชื่อบ่
ฮะ เออพังคนสิเว้าซะก่อนบัดนี้
ให้ตู้จานรอชุดก่อน
มาบ้านนี่แล้วกัน ลูกมันกินเพอกินอันยาเลยมอนแล้วเราไป ไปบายเบิ่งอันกล้วยอันมันอันนั้น แข็งช้ำกันกับน้ำก้อนน้ำแข็งเฮานี่แข็งกระเดอยู่อันกล้วยเอากล้วยอันนั้นน่ะ
ไอ้ยะ
เอาไปไว้หลังตู้ซื่อบ่ได้ไว้ตู้เย็น
เอามาเบิ่งอัน เออ มันหักบ่ทันรู้จักกัน ชื่อข่อยบัดนี้ อ้ายมันว่ามาเบิ่งดูมันว่าแข็งคักอีแม่นหลีมันว่า
อ๋อ
แม่นบ่เป็นไอ้แม่นแล้วว่า หมอนั่นรถ จักมันว่าเอาหลายไปได้สามหมื่นใช่บ่หรือว่าเท่าใดบ่เนาะบ่มีเงินเอาหมอนั่นไปไปไปเมือ
อืม